นี่ผมทำอะไรลงไป เดี๋ยวตามไปดูครับ สวัสดีครับ วันนี้ Whereissara นะครับในช่วง Food Night Good Night วันนี้เราออกมาทานนอกบ้านครับผม ก็วันนี้จะมาแถวแถวประชาอุทิศนะครับ แถวแถวเลยแยกเหม่งจ๋ายมาหน่อยหนึ่งตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Hello YOLO นะครับ นี่เลยนะครับ บอกเลยว่าเป็นร้านแบบ rare item แอบอยู่ในซอย จะมีอะไรเด็ดๆ ดีๆ เดี๋ยวตามไปดูครับ การเดินทางนะครับก็เข้าซอยสุวรรณมณี ยี่สิบสาม นะครับ เลยแยกเหม่งจ๋ายมาหน่อยหนึงเข้ามาในซอย แต่ต้องสังเกตดีๆนะครับ อยู่ทางขวามือ ร้านก็จะเป็นแบบตึก สองชั้นเล็กๆ ทีนี้การจอดรถเนี่ยเราก็สามารถจอดรถริมถนนก็ได้นะครับเราก็เห็นเจ้าของร้านบอกว่าเราก็สามารถจอดรถได้ที่ตรงนี้เลยครับ ข้างบริษัทฟิโนมิน่าตรงนี้นะครับ ก็จอดรถได้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกัน คือร้านนะครับก็จะมีความร่มรื่นแบบนี้เลยเนี่ยครับร่มรื่นแบบสีเขียวๆนั้นเนี่ยเหมาะสำหรับสาวๆที่มาหามุมถ่ายรูปนะครับ ตรงนี้ก็จะมีมุมถ่ายรูปเยอะแยะมากมาย ก็เป็นร้านกาแฟ แล้วก็เป็นร้านอาหารด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูมุมสวยๆเดี๋ยวข้างในดีกว่าเรียกได้ว่าบรรยากาศค่อนข้างร่มรื่นเลยนะครับเอ้ยผมชอบร้านแบบสไตล์แบบนี้นะครับ เพราะว่ามันดูร่มรื่นนะครับ นั่งสบายๆ มีสีเขียวเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็หาจุดมุมถ่ายรูปของสาวๆได้เลยนะครับ ทานกับกาแฟมุมต้นไม้นะครับ หรือว่ามุมต่างๆ นี่แบบเยอะแยะไปหมดเลยอันนี้ผมก็เลือกเมนูนะครับที่เป็น signature ของร้านเพราะว่าขึ้นชื่อเลยนะครับ ก็คือว่าอันนี้เป็นข้าวสตูหมูทอดไข่ข้นนะครับ แล้วเขาเขียนไว้ว่าจัมโบ้ด้วยนะ อันนี้คือไซส์จัมโบ้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้เย็นตาโฟทะเลผัดแห้งนะครับ นี่เลย ก็จะเป็น signature ของทางร้านทั้งสองอย่างเลย รวมถึงเครื่องดื่มนะครับ ก็จะเป็น BlackCoffee ยูสุ BlackCoffee นะครับ อันนี้จะเป็นยูสุ BlackCoffee แล้วก็ลิ้นจี่ BlackCoffee นะครับ ก็จะสามารถทานได้เลยทีนี้ผมหิวแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาลองกินข้าวสตูหมูไข่ข้น ลองชิมดู ร้านนี้ไม่มีกระดิ่งนะครับ ก็จะไม่สามารถกดกระดิ่งได้ เดี๋ยวเรากินน้ำสตูก่อนนะครับ อร่อยครับ สดชื่นเลยครับ การกินเย็นตาโฟนะครับ ก็ต้องดมกลิ่นเย็นตาโฟแบบเต้าหู้ยี้ก่อนว่ากลิ่นเป็นยังไงแฮะกลิ่นหอมด้วย เข้มข้นอร่อยครับ หมดเกลี้ยงแล้วครับ นี่ถ้าไม่อร่อยนะกินไม่หมดนะครับข้าวสตูหมูไข่ข้นจานเบ้อเร่อเมื่อกี้เนี่ย ทั้งตัวซอสนะครับตัวไข่ข้นแล้วก็ตัวของหมูเนี่ยมันเข้ากันพอดีเลยรสชาติมันแบบกลมกล่อมทำให้ผมกินหมดเกลี้ยงเลย กินเพลินๆไปดูสาวๆมาถ่ายรูปไปด้วยอะไรเนี่ย ก็เพลินเลยนะครับร้านนี้ก็ถือว่าเป็นร้านที่เหมาะสำหรับ สายทานอาหารแล้วก็สายถ่ายรูปด้วยนะครับ ร้านนี้นะครับนอกจากอาหารอร่อยแล้วนะครับ ก็ยังบรรยากาศดีด้วยนะครับรวมถึงบรรยากาศของทางร้านเองนะครับแล้วก็บรรยากาศที่มีสาวๆมาถ่ายรูปนะครับ มันก็ทำให้การกินข้าวของเราเนี่ยสดชื่นไปด้วยจริงๆนะครับ ว้าว สำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาอิ่มอร่อยกันไปเป็นที่เรียบร้อยทั้งอิ่มอร่อยแล้วก็เป็น location ที่สำหรับการถ่ายรูปด้วยนะครับอาจจะเป็น Food Night Good Night ที่รีวิวเรื่องอาหารนะครับแล้วก็อาจจะแนะนำในการ location ในการถ่ายรูปสำหรับสาวๆหรือหนุ่มๆทั้งหลายที่จะชวนสาวๆมาถ่ายรูปนะครับก็มาร้านนี้ได้เลย ท้ายนี้นะครับถ้าอยากให้เราไปทานที่ร้านไหนอีกนะครับร้านไหนอร่อยก็แนะนำคอมเมนต์กันบอกกันได้นะครับ ทั่วกรุงเทพผมก็จะเดินทางไปนะครับส่วนต่างจังหวัดเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เดี๋ยวเรามี โปรแกรมที่จะต้องไปตามจังหวัดต่างๆเนี่ยเราจะได้แวะไปทานนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเวลามีคลิปแบบนี้คุณจะได้ไม่พลาดนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า Food Night Good Night จะไปทานที่ไหนติดตามชมนะครับไปแล้วครับ